สวัสดีครับ ร้าน CFsound นะครับ วันนี้เราจะมาเช็คแอร์ Cefiro 2001 นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าบอก อยู่ดีๆ แอร์ไม่เย็นหายไปเลยนะครับ จอดชั่วข้ามคืน อันนี้เราทำการ อัดลมเช็ครั่วนะครับ ว่า ตรงไหนจะรั่วนะครับ แล้วหารอยรั่วอีกทีว่าตรงไหน นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ เวลาแป๊บเช็ครั่วดูก่อนครับว่า ตรงไหนมันรั่วนะครับ โอเคครับ เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างนอกไม่มีนะฮะ สำหรับตัว Cefiro 2001 นะครับ อันนี้อัดลมเข้าไปนะครับ ตอนนี้เกจลงไวมาก สังเกตเข็มนะครับ ค่อยๆเคลื่อนลงครับ ข้างนอกไม่มีรั่วก็จะเป็นการ รื้อตู้แอร์นะครับ ออกมาเช็ค ตัวนี้ไม่ถึงขั้นรื้อคอนโซลนะครับ แค่รื้อตรงเก๊ะออกมา ซึ่งเป็นรถรุ่นเก่าไม่ค่อยรื้อไม่ได้รื้อคอนโซลครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บ อันนี้จะเป็นตู้ใหม่นะครับ เป็นตู้เก่า ของรุ่นนะครับ รุ่นเดียวกัน ครับ มันก็จะเป็นวาล์วสองหางนะครับ นี้เราจะทำการ เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ดูแล้วลูกค้าไม่เคย เปลี่ยนเลยนะครับ เป็นขี้เกลือหมดแล้วนะครับ นี้ได้แนะนำลูกค้าให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ มันจะเป็นผลดีต่อ การทำความเย็นนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ทำการเติมยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เซฟิโล เกจวัดน้ำยาจะอยู่ประมาณนี้ เกิดจากน้ำ จะมีเมือกน้ำออกมา ไปดูข้างในกัน ดูว่าอุณหภูมิข้างในจะอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่10นะครับ 10.5 ลงมาเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิในรถ ตั้งออโต้ไว้นะฮะ อันนี้ประกอบเสร็จแล้ว ประมาณนี้นะครับ เซฟซีโร่ 2001 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจร้าน CFsound ด้วยนะครับผม อยู่เส้นหลังบิ๊กซี Lopburi ครับ วันนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะมาเอารถแล้ว จบงานเรียบร้อยครับ อุณหภูมิลดลงเรื่อยๆครับ ฝากร้านอีกครั้งนะครับ ร้าน CFsound Lopburi วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม